ปีที่ผ่านมานะฮะวงการคริปโตเนี่ยโตขึ้นเยอะมาก ก็เรียกว่าได้รับความนิยมแล้วก็เป็นเรียกว่า Talk of the Town ก็ว่าได้ เพราะตอนนี้เนี่ยเรามีกฎหมายที่ establish มาแล้ว สอง ปี ซึ่งมันทำให้บริษัทเอกชนจากหลาย ๆ ภาคส่วนเนี่ยมีความสนใจในตลาดคริปโตมากขึ้น สวัสดีครับ ผมชื่อพีรเดช ตันเรืองพรนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าพีท ผมเป็นประธานของสมาคมการค้าผู้ประกอบการสินทรัพย์ดิจิทัลครับ สมาคมนี้เนี่ยเป็นการรวมตัวกันของผู้ประกอบการต่างๆ เพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงในการผลักดันและสนับสนุนอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทยครับ ถ้าถามว่าทำไมคนไทยถึงเริ่มสนใจในตลาดคริปโตเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมี สอง เหตุปัจจัยหลักๆ ปัจจัยแรกก็คือเป็นเรื่องของ market inefficiency ที่มีมาก่อนหน้านี้ ก็คือสมมติถ้าเกิดคนไทยเนี่ยอยากจะลงทุนในเรียกว่าบริษัทระดับโลกที่น่าสนใจมากๆเนี่ยเราแทบจะไม่มีช่องทางเลยฮะคือคุณจะไปลงทุนใน Facebook ใน early stage เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ในโลกของคริปโตเนี่ยมันมีโครงการที่น่าสนใจมากมาย ที่เป็นเรียกว่าโครงการระดับโลกแล้วก็มี potential ที่จะโตหลายเท่ามากๆฮะผมคิดว่ามันคือความฝันหรือความต้องการลงทุนในเรียกว่า global project ที่น่าสนใจมากๆ ปัจจัยที่ สอง ผมมองว่าในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยที่เรียกว่าเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าอาจซบเซาคนไม่รู้ว่าจะลงทุนในอะไรดี คนก็เลยเริ่มสนใจใน alternative uh, investment channel มากขึ้น และคริปโตก็เป็นหนึ่งในในช่องทางที่คนมองว่าเอออาจจะน่าลงทุนมากกว่า เข้าใจว่าปริมาณคนที่ถือสินทรัพย์คริปโตหรือว่าเทรดสินทรัพย์คริปโตเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นถ้าผมจำไม่ผิดนะครับประมาณ สาม เท่าในประเทศไทย ก็เรียกว่าได้รับความนิยมแล้วก็เป็นเรียกว่า Talk of the Town ก็ว่าได้ ในอนาคตเนี่ยผมมองว่าในประเทศไทยเนี่ยน่าจะโตขึ้นเพราะตอนนี้เนี่ยเรามีกฎหมายที่ establish มาแล้ว สอง ปี มันทำให้บริษัทเอกชนจากหลาย ๆ ภาคส่วนเนี่ยมีความสนใจในตลาดคริปโตมากขึ้น ผมคิดว่าความสนใจนี้เนี่ยจะเป็นตัวผลักดันตลาดคริปโตให้มันเป็นที่ยอมรับมากขึ้น อีกส่วนหนึ่งที่จะมีผลต่อตลาดคริปโตเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของภาษีว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรูปแบบของการเก็บภาษีเนี่ยมันจะมีผลอย่างมากว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรียกว่าทั้งภาคเอกชนแล้วก็รายบุคคลเนี่ยจะ willing ที่จะมา participate ในตลาดนี้มากน้อยแค่ไหน ถ้ากฎหมายไม่เอื้ออำนวยคนที่สนใจอยู่เขาก็อาจจะขนเงินไปใช้บริการต่างประเทศแทน ไม่ได้แปลว่าคนจะไม่สนคริปโตนะฮะคนจะยังสนใจคริปโตต่อคำถามคือว่าเขาจะใช้บริการภายในประเทศหรือไม่แค่นั้นเองฮะ ถ้าพูดถึงการเก็บภาษีคริปโตในต่างประเทศนะฮะ ผมสามารถยกเคสของเกาหลีใต้ได้ ถ้าเราพูดถึง capital gain tax เนี่ย มันก็จะเป็นการที่คุณต้องเอากำไรมาลบกับยอดที่คุณขาดทุนใช่ไหมฮะ มันถึงจะเรียกว่า capital gain คือดูว่า at the end of the year เนี่ยมี capital gain มากน้อยแค่ไหน ผมเข้าใจว่า Proposal ปัจจุบันเนี่ยฮะของสรรพากรเนี่ยไม่ได้สนเรื่องการขาดทุนเท่าไหร่ สมมุติถ้าคุณเริ่มลงทุนต้นปีที่ หนึ่ง ล้านบาท ท้ายปีคุณเหลือ แปดแสน แต่ว่าในระหว่างปีนั้นเนี่ยถ้าคุณมีกำไรเท่าไหร่ก็ว่าไปเนี่ยคุณก็จะโดนหักภาษีไปตามนั้นฮะซึ่งผมมองว่าอาจจะไม่ไม่ friendly เท่าไหร่สำหรับนักเทรดแล้วก็นักลงทุนอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะยกขึ้นมาคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ withholding tax ของเรียกว่าธุรกรรมที่กำไรเนี่ยผมอยากจะเสนอว่ามันอาจจะเยอะเกินไปอย่างมากๆ สมมติคุณลองนึกสถานการณ์นี้ดูที่ว่าคุณเริ่มจาก หนึ่ง ล้านบาทแล้วสุดท้ายปลายปีเนี่ยคุณเหลือ แปดแสนเนี่ย withholding tax สิบห้าเปอร์เซ็นต์เวลาที่คุณกำไรสุดท้ายเนี่ยมันคุณอาจจะมียอดที่คุณโดนเรียกว่า withholding tax ไปเนี่ยมากกว่ายอดที่คุณมีเงินเหลือก็ได้ เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันจะทำให้ให้นักลงทุนเนี่ยมี cash flow น้อยลงเยอะมากๆ หากต้องการจะลงทุนในคริปโตนะฮะผมคิดว่ามันมี สอง เรื่องที่นักลงทุนหน้าใหม่เนี่ยควรจะศึกษาอย่างแรกสุดเลยเนี่ยคุณควรจะต้องศึกษาก่อนว่าสิ่งที่คนจะลงทุนเนี่ย <laughs> มันคืออะไรและ nature ของมันคืออะไร ตลาดคริปโตเนี่ยมันมีความผันผวนมาก เราจำเป็นต้องศึกษาด้วยว่าการที่คุณถือเหรียญหนึ่งแล้วคุณจะโอนไปกระเป๋าเหรียญอีกประเภทเนี่ยหรือโอนไปผิดประเภทเนี่ยมันทำไม่ได้ ผมคิดว่า basic nature ของคริปโตเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนควรต้องทำความเข้าใจ อาจจะเทียบได้กับการที่เรามี credit card ใบแรกของเรา เวลาเราดูแลเงินสดเนี่ยเราแค่จำเป็นต้องใส่ในกระเป๋าตังค์แล้วก็ดูแลมันดีๆ แต่เวลาคุณถือ credit card เนี่ยมันมีความเสี่ยงที่ว่าคุณไม่ควรโชว์ข้อมูลของ credit card เนี่ยให้คนอื่นดูเรียกว่าการถือสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันก็มีโปรโตคอลของมันเช่นกันว่ามันมีความองค์ความรู้ที่คุณควรต้องรู้เพื่อที่จะปกป้องตัวเอง เป็นประเด็นที่ สอง ก็คือเรื่องของ security คือการถือสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยคุณจำเป็นต้องดูแลบางอย่างเอง แล้วก็ดูแลให้เป็นด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ password หรือการติดตั้งสิ่งที่เรียกว่า two factor authentication ก็คือการที่คุณมี โอ ที พี ยิงมาที่มือถือ หรือว่าอาจจะเป็น Google Authenticator ก็ว่าได้ เรื่องเหล่านี้เนี่ยสำคัญและจำเป็นจริงๆสำหรับใครก็แล้วแต่ที่จะลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลครับ นอกจากคริปโตเคอเรนซีนะฮะล่าสุดในประเทศไทยที่เรียกว่าได้รับความนิยมกันก็จะมี วงการของ DeFi แล้วก็ GameFi แต่ผมอยากเสนอว่าที่เรียกว่าโครงการที่น่าสนใจในโลกของคริปโตหรือ Digital Asset เนี่ยมันไม่ได้มีแค่คริปโตเคอเรนซีไม่ได้มีแค่ GameFi หรือ DeFi นะฮะมันมีเรียกว่า Decentralized Application อื่นๆอีกมากมาย เช่น Decentralized Organization ใช่ไหมฮะหรือว่าการเก็บข้อมูลในรูปแบบที่ Decentralized การเขียนโค้ดหรือ Database เรียกว่า Code Repository ในรูปแบบที่กระจายก็น่าสนใจเช่นกัน ก็อยากจะส่งเสริมให้นักลงทุนลองศึกษาโครงการต่างๆประเภทดู เพราะว่าคือตอนนี้อะไรที่มันเป็นกระแสไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นกระแสตลอด แล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยอาจจะเป็นการที่เรามองไปข้างหน้าว่ามันมี use case ไหนที่น่าสนใจอีกบ้างที่อาจจะเป็นกระแสในอนาคตอันเร็วๆนี้ ครับ